สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาพวกท่านรื่นรม เลือกยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาพวกท่านสุขี โปรดประทานพรโดยปราณี สวัสดีวันปีใหม่เอ่ย สองห้าหกห้า กำลังจะจบลงในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านทิ้งความขมขื่น ทิ้งความเจ็บปวด ทิ้งความโชคร้ายไว้ในปีนี้นะคะ อย่าเอาติดตัวไปด้วยค่ะ ก่อนอื่นมาดามต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ของมาดามนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์ให้ค่ะ แล้วก็ทุกๆคนที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังค่ะ ปี สองห้าหกหก ที่กำลังจะมาถึงนี้มาดามขออวยพรให้ทุกๆท่านจงโชคดีมีความสุข มีโชคมีชัย ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ขอให้ทุกท่านมีกำลังกายกำลังใจที่ดีต่อสู้กับชีวิตต่อไป ตลอดปีและตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และขอให้โชคดี สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกหก ค่ะ โชคดีนะคะ